แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้อยากได้รับสายนี้เท่าไหร่เลย เพราะว่ารู้สึกว่าได้รับสายโทรศัพท์ทีไรเอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
จะเสียตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้ โทรมาจังเลยเบอร์
<laughs> มิจฉาชีพอะเหรอ
บวกหกเจ็ดแปดหกห้าสี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เยอะไม่หมดเลยนะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเขาก็รณรงค์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันนะคะ กลโกงของมิจฉาชีพทางออนไลน์ แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเขาก็รุกหนักอย่างจริงจังในเรื่องนี้ด้วยเลยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ผนึกกำลังร่วมกับ ยี่สิบ กระทรวงค่ะ พร้อมรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน สื่อมวลชนและกตตรนะคะ เปิดการรณรงค์ผนึกกำลังร่วมใจต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกงค่ะ ซึ่งจะเป็นการสร้างการรับรู้ร่วมกันนั่นเองค่ะ
ครับโดยมีมาตรการสำคัญนะครับก็คือร่วมกับทุกภาคส่วนฮะและคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจในการสร้างการรับรู้ต้านภัยออนไลน์นะครับโดยใช้ข้อความที่เป็นสาระเดียวกันในทุกหน่วยงานในทุกหน่วยงานนะฮะก็คือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนรู้ทันกลโกงนะครับแล้วก็มีการร่วมกับภาคการศึกษานะครับอบรมให้ความรู้ภัยโกงทางไซเบอร์พัฒนาหลักสูตรการเตือนภัยไซเบอร์ให้เหมาะสมกลุ่มเป้าหมายอายุแล้วก็หลักสูตรการเรียนการสอนต้านภัยไซเบอร์นะครับสำหรับเด็กเยาวชนนักเรียนและนักศึกษาครับ
ร่วมกับภาคสื่อมวลชนนะคะในการนำเสนอข่าวและสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับภัยไซเบอร์ แล้วก็ร่วมกับภาครัฐค่ะ ผลิตนะคะแอปไซเบอร์วัคซีนนี่แล้วก็เตรียมเปิดระดมนะคะ
อืม
จัดหนักกวาดล้างจับกลุ่มซิมม้า บัญชีม้า แล้วก็ขยายครูไซเบอร์ พร้อมกับเชิญชวนประชาชนนะคะทำข้อสอบเขาเรียกว่าวัคซีนไซเบอร์นะจำนวน สี่สิบ ข้อค่ะ แล้วบอกต่อกันด้วยนะคะ เพื่อหวังให้คนไทยเนี่ยได้รับวัคซีนไซเบอร์กันแบบทั่วถึงสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อออนไลน์ค่ะ
ครับ
ไม่ได้อะไรมาง่าย ๆนะครับแล้วก็อย่าไปรีบ ถ้าท่านไม่แน่ใจหรือน้องไม่แน่ใจก็ปรึกษาผู้ที่มีความรู้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วอย่าไปโอนเงินให้ใครง่าย ๆนะครับ ท่านต้องปรึกษาพ่อแม่ปรึกษา เพื่อนปรึกษาคนที่ท่านรักนะครับแล้วปรึกษาตำรวจนะครับ ก็จะปลอดภัยจากภัยไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆครับ